سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. พี่น้องที่เคารพครับ ถึงวาระที่เราจะต้องเปลี่ยนปฏิทิน แน่นอนแล้วครับเราน่าจะไม่เกี่ยวข้องถ้าว่ากันด้วยเรื่องของพื้นฐานอะกีดะห์ความเชื่อประวัติความเป็นมาในการเปลี่ยนศักราชมุสลิมก็จะไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องพวกนี้แต่ในความไม่เกี่ยวข้องนั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องตัวที่เราใช้งานมันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เราใช้งานเราปฏิสัมพันธ์กับผู้คนเราไม่ได้มีคนเราไม่ใช่เป็นแค่กลุ่มชนกลุ่มเดียวที่อยู่ในโลกผืนนี้โลกใบนี้เพราะนั้นทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนผ่านศักราชหรือวันสำคัญใดๆของเพื่อนร่วมชาติเพื่อนร่วมโลกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องเข้าไปอยู่ในบรรยากาศของพวกเขาทั้งที่ดีแล้วก็ไม่ดีทั้งที่ใช้งานได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้งานแบบเขาก็ได้ผมก็จะบอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องไม่ว่าเราจะต้องการจะไม่เกี่ยวข้องแค่ไหนก็แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะตอกย้ำก่อนเป็นเรื่องแรกเลยก็คือว่าในการกำหนดท่าทีของเราที่มีต่อเทศกาล ใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นที่ไม่ได้ เป็นแนวทางในการศรัทธาเดียวกับเราเนี่ย ด้วยความที่เราอยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรมด้วยความที่เรา อยู่ในการใช้โซเชียลมีเดีย โลก ที่มีการเชื่อมโยงกัน ไม่ว่าเราจะ กระพริบตาหรือขยับปากอะไรออกมาก็แล้วแต่คนทั่วไปเขาก็จะรู้ว่าเออเราคิดอย่างไรเราพูดอะไร เรามีความเห็นอย่างไร ดังนั้นตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความ ให้ความสำคัญกับ ภาพปรากฏใช้คำว่าให้ความสำคัญกับภาพปรากฏ ที่จะมีต่อเพื่อนร่วมชาติเพื่อนร่วม แผ่นดินแม้ว่าจะมีความเห็นที่แตกต่างกัน เราเห็นได้ว่าพอถึงวันสำคัญทางศาสนาของเขา ซึ่งแน่นอนแหละถ้าว่าในเรื่องของ การมุนากาชากันระหว่างเรากับเขาเนี่ยมันมีเรื่องขัดแย้งกันที่เห็นต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นศาสนาของนาซอรอหรือศาสนาของ อื่นๆนะครับของบรรดากาเฟรีนทั่วๆไปที่เขามีแนวคิดมีแนวปฏิบัติมีวิถีของเขาเนี่ย มันต้องถามเราว่าแล้วมันจำเป็นแค่ไหนที่เราต้องออกมาโพล่งมากลางวงว่า เราไม่เห็นด้วยกับตัวนั้นตัวนี้ เราต่อต้านสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมถามว่ามันมีความจำเป็นแค่ไหนที่เราต้องทำอย่างนั้นแปลว่าถ้าเราไม่ทำแล้วเนี่ยลูกหลานเรามันจะหลง มันจะไปเป็นแบบเขาถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวมันจะไปเป็นแบบเขามันจะเข้าใจว่ามันทำได้อ่ะเอาเนี่ยมันก็จำเป็นต้องทำแต่ถามว่าในความจำเป็นต้องทำนั้นนะทำแบบไหนที่จะให้ลูกหลานเรารู้ตระหนักรู้ว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ต้องไปทำตามเขานะ เขาเฉลิมฉลองกันเออเราไม่เกี่ยวนะอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีการที่เราจะบอกลูกหลานเราไหม แต่ว่าในขณะที่เขากำลังแบบโอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้กันแล้วเราบอกว่า ขอขอต่อต้านเราไม่เห็นด้วยเราไม่เอาประมาณอย่างเงี้ยนะครับแล้วในการอยู่สังคมแบบนี้เราจะอยู่กันยังไง ในที่ที่ในทางกลับกันถ้าหากว่า วันอีดของเรา วันอีดของเราเรากำลังเชือดกุรบันกันเรากำลังแจกข้าวสารกัน แล้วมีใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่มุสลิมออกมาบอกว่า ขอต่อต้านการเชือดกุรบันของคนมุสลิมเพราะว่าเราไม่เอาด้วยเราไม่ชอบการการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ผมถามว่าเรามุสลิมจะรู้สึกยังไง ถ้าว่ามีใครที่เป็นเพื่อนร่วมชาติเป็นคนในซอยบ้านเราคน ทำงานออฟฟิศเดียวกับเราอยู่จังหวัดเดียวกับเราแล้วออกมาพูดแบบนั้น เราก็ต้องไม่พอใจถูกไหมครับเพราะนั้น สิ่งหนึ่งนะที่ เป็นข้อเตือนใจซึ่งจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผมจะนำมาพูดในคุตบะห์วันนี้แต่ว่ามันเป็นจุดที่แบบว่าอยากจะพูดถึงเพราะเรามักจะมีลักษณะของคนที่มีฮามาซะมี เราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่มีความคิดนะครับเขาเป็นคนมีความคิดเขามีฮามาซะมีความหวงแหนมีความรักในในแนวทางของเราเราก็อยากจะประกาศจุดยืนของเรา แต่การประกาศจุดยืนท่ามกลางอะไรบางอย่างที่มัน ที่มันต้องมีความระมัดระวังในความแหลมคมในเรื่องของความสัมพันธ์ ทางทางสังคมเนี่ย ผมคิดว่าเราต้องใช้สติกันให้มากๆใช้ใช้มารยาทในการที่จะพูดอะไรบางอย่างที่มันขัดแย้งกับคนที่เขาอยู่ร่วมกับสังคมของเราเราว่างเขาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเออนะฮะคือการอะไรก็แล้วแต่ที่เขามีการเฉลิมฉลองอะไรกันเนี่ยเราไม่ได้เกี่ยวข้อง แต่เราจะมีวิธีการบอกลูกหลานเรายังไงที่มันไม่เป็นทะลุกลางปล้องท่ามกลางชุมชนของพวกเขาแล้วก็เกิดความขัดแย้ง แต่วันนี้จะบอกพูดถึงเรื่องนี้ครับคือเรื่อง แน่นอนผมรู้ว่าเราใช้เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาแต่เราใช้เครื่องมืออย่างน้อยเราก็เปลี่ยนปฏิทินเรามีปฏิทินตั้งโตเราต้องเปลี่ยนมันเรามีนัดหมายเราก็ต้องเปลี่ยนเราก็ต้องมีการใช้เปลี่ยนพอทรงพอสอ มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรถ้าหากว่าเราจะใช้โอกาสในการเปลี่ยนพศเนี่ยในการทบทวน ทบทวนเราเคยใช้ความใช้รอบปีของรอมฎอนมาตรการทบทวนอันนั้นก็เรื่องหนึ่งซึ่งจริงๆแล้ว ลักษณะนิสัยของการเป็นผู้ทบทวนเนี่ยมันเป็นนิสัยของบรรดาสลัฟ สลัฟเนี่ยเขาไม่ได้ทบทวนพอครบรอบปีอย่างเดียว แต่เขาทบทวนแม้กระทั่งครบรอบวันตัวอย่างชัดเจนอย่างท่านอุมัรเนี่ยมีคนถามว่าวิธีปฏิบัติของท่านเนี่ยคืออะไรอุมัรเนี่ยบอกว่า ตื่นเช้ามาทำอะไรมาก็แล้วแต่ตอนเย็นเข้านอนเนี่ยมานั่งมุฮาซะบะห์ มุฮาซะบะห์ตัวเองว่าตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนกระทั่งถึงเข้านอนเนี่ย อุมัรเป็นคนโผงผางใช่ไหมครับเป็นคนดุเดือดดุดันใช่ไหมครับ ตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งเข้านอนเนี่ย ไปฟัน ใครเขาไปบ้างไปจัดการใครเขาไปบ้างไปทุบใครไปบ้าง นะไปอาธรรมอะไรกับใครไปบ้างทั้งการกระทำและและหัวและปากและและหัวใจอะไรก็แล้วแต่นะครับการทบทวนเพราะฉะนั้น พอถึงวันนี้นะครับเรายี่สิบเก้า สามสิบแล้วเนี่ยเราจะทบเราจะเปลี่ยนศักราชใหม่ไปเป็นสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วเนี่ย นะคนทำธุรกิจก็ทบทวนทำงบดุลทำบัญชีว่าเออปีที่ผ่านมามันมันมีอะไร work ไม่ work มันมีอะไรขาดทุนมีส่วนไหนได้กำไรสินค้าตัวไหนขายดี เรามีกลุ่มลูกค้าเราจะมีมีการทำ ทำผลสรุปของการประกอบการมา โรงเรียนก็เหมือนกันก็มีการทำผลสรุปในการประกอบการของโรงเรียนว่าเออโรงเรียนเป็นยังไงครูเป็นยังไงนักเรียนรับวัดผลเป็นยังไงพอถึงครบรอบอะไรต่างๆดังนั้นเมื่อมันถึงวันนี้นะครับเรา เราจะลองใช้เครื่องมือนี้ดูบ้างว่าเฮ้ยเราจะมีการ มีการทบทวน นะครับในการ อะไรของเราได้บ้าง สมมุติว่าเราจะทบทวนเรื่องอะไรอย่างแรกเลยคือเรื่องการปฏิบัติศาสนกิจ ทบทวนการปฏิบัติศาสนกิจ เพราะว่าในเดี๋ยวอีกสองเดือนเราเข้ารอมฎอนแล้ว การปฏิบัติศาสนกิจของเราเป็นยังไงบ้างละหมาดห้าเวลาเป็นยังไงบ้าง อนุสหาบะห์ในเวลาเขาเจอกันเนี่ยสิ่งที่สิ่งแรกที่เขาถามคือ เป็นยังไงกันบ้าง อิจลิสบินานุมินซาลองนั่งนั่งทบทวนนั่ง ตักเตือนอะไรกันบางอย่างดูซิว่าเรามีการทบทวนอะไรบ้างก็ถามตัวเราเองว่าเออทุกวันเนี่ยนะครับ เราละหมาดห้าเวลาครบไหมครบ ตรงเวลาไหม คำตอบเริ่ม เริ่มไม่เริ่มเริ่มไม่ตอบทันทีทันควันแล้วเออเออเออมีไม่ตรงมีไม่ตรงเวลาบ้าง แล้วคุณภาพในการละหมาดเป็นยังไง คุณภาพในการละหมาดมีความคุชัวไหมอาบน้ำละหมาดดีไหม ละหมาดเป็นญะมาอะห์ไหมหรือว่าละหมาดคนเดียวได้ตอนละหมาดนึกถึงอะไรบ้างไหมมันเป็นการทบทวนตัวเราเอง นอกเหนือจากการละหมาดแล้วนะครับ สุนัตเป็นยังไง รอวาติบครบไหม สุนัตที่ตั้งใจไว้ว่าจะละหมาดสุนัตให้ได้หลายๆอย่างละหมาด ตะฮัจญุดละหมาดดูฮาละหมาดหลังอาบน้ำละหมาดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสุนัตเนี่ย เราได้ทำมัน ในแบบที่เราตั้งใจจะทำเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่าในปีที่ผ่านมาหรือเปล่า ซะกาตแล้วเป็นยังไงซะกาตจ่ายกันครบไหมซอดากอฮ์เป็นยังไงเออซอดากอฮ์จ่ายกันบ้างเปล่า ยิ่งตอนนี้ทำการค้าไม่ค่อยได้หวงเงินไม่ค่อยบริจาคกันเป็นอย่างนั้นไหม เวลาที่ให้กับการอ่านอัลกุรอานเป็นยังไงตั้งใจไว้ว่าจะอ่านวันละห้าหน้าทุกวันนี้ยังห้าหน้าอยู่หรือเปล่าหรือเหลือสามหน้าหรือว่าเหลือสามวันครั้ง นี่คือวิธีการในการทบทวนทั้งหมดเลยนะครับผมยกตัวอย่างมาให้เห็นว่าเออถ้าเรื่องปฏิบัติศาสนกิจน่ะ เราเอาทบทวนตัวเองกันบ้างหรือเปล่า ละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดหรือเปล่าหรือว่าละหมาดที่บ้าน อ่ะมันมีความแตกต่างมันไม่ได้มีอะไรผิดนะครับ ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าคน เอ่อละหมาดไม่ตรงเวลาจะผิด เราไม่ได้พูดถึงผิดถูกนะครับแต่เราพูดถึง work หรือไม่ work กับการใช้ชีวิตที่ผ่านมาในเรื่องของอิบาดะห์ของเราอะไรที่มันใช้การได้ และอะไรที่เราทำได้ดีทำมันให้เต็มที่ ปรับปรุงมันพัฒนามันให้เยอะและอะไรที่มันยังบกพร่องทำไงจะยกระดับมันให้มันให้มันดีขึ้นมาจากเดิม นี่คือการทบทวน ทบทวนแรกคือทบทวนเรื่องของอามัลอิบาดะห์นะครับ ทบทวนที่สอง เรื่องนิสัยใจคอหรือการขัดเกลาจิตใจ เรามีการควบคุมอารมณ์ไหมเราดูยังเป็นคนหงุดหงิดหัวเสีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมของไทยเราเป็นสังคม อะไรฮะสังคม ผู้สูงอายุ รู้ไหมครับว่าเวลาเราสูงอายุแล้วเราเป็นยังไงครับ เราจะเป็นเราจะเป็นคนที่หงุดหงิดหัวเสียเราเป็นคนที่โกรธง่าย เราเป็นคนที่พูดจาเอาแต่ใจ อันนี้ อันนี้ที่พูดมาเนี่ยได้กับตัวเองนะเวลาอายุมากขึ้นห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดกำลังจะ เข้าวัยเกษียณเนี่ย เห็นกับตัวเองเลยว่าเฮ้อ มันมีความหงุดหงิดมันมีความ ไม่ใช่อย่างใจแล้วมันมันพร้อมจะใส่อารมณ์กับใครก็ได้ <coughs> ถ้าไม่มีการแยกแยะ ถ้าไม่มีไม่ไม่มีความไม่ไม่มีการซิกรุลลอฮ์ไม่มีไม่มีการรับยั้งยับยั้งตัวเองได้นะครับ เราให้อภัย คน ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราแล้วก็ทำให้เรารำคาญแล้วเขาหงุดหงิดใจหรือเรามีการมีการขอโทษเมื่อผิดหรือเปล่า ซอฮาบะห์ที่นบีบอกว่าเป็นชาวสวรรค์ อย่างหนึ่งที่เป็นลักษณะนิสัยของเขาคืออะไรครับ เขาให้อภัยผู้คนที่ทำอะไรกับเขาก็แหละตั้งแต่เมื่อเช้าจนกระทั่งถึงเข้านอนเนี่ย เขาให้อภัยทุกคนก่อนเขาจะเข้านอน ให้อภัยทุกคนก่อนจะเข้านอนอันนี้มันเป็นกิจวัตรที่น่าทึ่งมากนะ ลองลองทำดูนะครับลองทำดูว่าให้อภัยทุกคนก่อนเข้านอน เราจะเป็นชาวสวรรค์ด้วยนะเพราะว่าซอฮาบะห์ที่เป็นชาวสวรรค์ในนิสัยเขาอย่างนั้นคือให้อภัยทุกคนก่อนเข้านอน ตั้งแต่เช้ามาเราหงุดหงิดใครบ้างส่วนใหญ่จะเป็นคนใกล้ๆเราแหละ คนในชีวิตเราแหละคนในครอบครัวเราหงุดหงิดเมียหงุดหงิดสามีหงุดหงิดลูก หงุดหงิดพ่อแม่ หงุดหงิดลูกน้อง บางทีมันไม่ได้ว่าหงุดหงิดแต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันคาอยู่ในหัว และมันยังไม่เคลียร์ยังไม่หมดมันยังมันยังแบบ วนๆอยู่ในหัว ทำยังไงที่จะเคลียร์มันออกไปอภัย อภัย นะครับนั่นแหละครับคือลักษณะนิสัยที่เราต้องสร้างตัวเราเองให้เป็นแบบนั้นเป็นคนที่อภัยให้กับผู้คนปล่อยวางให้ได้ แล้วตื่นเช้ามาเราอ่ะจะสดชื่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่เมื่อคืนเรานอนแบบไม่มีอะไรฝังอยู่ในหัว ซอฮาบะห์ท่านนั้นถึงได้บอกว่านี่แหละสิ่งที่เขาทำ ก่อนเข้านอนคืออภัยให้กับทุกคน อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องทบทวนก็คือเรื่องความสัมพันธ์ครับ ความสัมพันธ์กับใครบ้าง เราเราเราเชื่อฟังบิดามารดาเราแค่ไหน เราให้เวลากับครอบครัวเราแค่ไหนเราให้เวลากับลูกๆสั่งสอนลูกๆในเรื่องศาสนาเราแค่ไหนเรามีเวลาไปเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องเราไหม เราช่วยเหลือเพื่อนบ้านและผู้ขัดสน แค่ไหนอันนี้คือเรื่องทบทวน อีกทบทวนหนึ่งครับ อันนี้สำคัญเลยครับ และเป็นเรื่องสำคัญ หนักมากในปีหน้า คือเรื่องเศรษฐกิจ ทบทวนตัวเองด้านการใช้เงินใช้ทอง ทุกวันนี้นะครับโดยคนส่วนใหญ่ด้วยวิถีชีวิตของเราด้วย สภาพสังคมที่มันเป็นบริโภคนิยม เราส่วนใหญ่ใช้เงินในอนาคตหรือเราส่วนใหญ่ ใช้จ่าย มากกว่าที่เรารับมา นั่นคือหมายถึงวินัยในการเงินที่มัน อันตรายมากๆลองทบทวนดูว่าปีที่ผ่านมาเราได้เท่าไหร่แล้วเราใช้ไปเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เรามักจะใช้เกิน เราก็จะมีหนี้สิน เราก็จะมีติดค้าง แล้วการมีหนี้สินการติดค้างเนี่ยมันไม่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องดีเลยถ้าหากว่ามันยังไม่ถูกจัดการหรือไม่ถูกวางแผนในการจัดการหรือไม่อยู่ในการวิธีการที่เราจัดการว่า หนี้สินที่เราค้างค้างอยู่เราจะจะจัดการมันยังไง นะครับการทำงานอย่างมีความรับผิดชอบในอำนาจของตัวเอง นี่สำคัญมากๆนะครับถ้าหากมุสลิมเราเป็นคนที่ไม่มีอามานะห์แล้วจะเหลือใครมีอามานะห์ครับ เพราะคนอื่นเนี่ยเขาไม่มีอะไรกำกับเลยนะฮะเขาไม่มีอะไรกำกับเลย แต่เรามีอัลลอฮ์นะครับมี สิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าเออ เขามองเราอยู่เขาเห็นเราอยู่ไม่ว่าเราจะ ทุจริตอะไรก็แล้วแต่เพราะทุกวันนี้มันไม่ใช่ทุจริต ในเรื่องการเงินการทองเดียวครับการทุจริตเรื่องเวลา ทุจริตเรื่องความรับผิดชอบ ทุจริตเรื่องความเอาจริงเอาจังกับการงานของตัวเองที่รับอามานะห์มา โลกข้างหน้าโลกปีหน้า คือโลกของการคนที่มีการพัฒนาทักษะในการทำงานทักษะในความรู้จะอยู่รอด ถ้าหากว่าตัวเองอยู่กับที่ ใช้เครื่องมือเดิมๆใช้ความรู้เดิมๆแล้วไม่มีการยกระดับความรู้ของตัวเองในการทำมาหากิน ไปไม่รอดครับต่อให้อายุมากแล้วก็ตามก็ต้องเรียนรู้ครับ เอ ไอ มันมียังไงก็ต้องเรียนรู้แล้ว เอ ไอ ใช้งานยังไง แล้วมันให้อะไรกับเราได้บ้างมันเป็นโทษมีโทษยังไงบ้าง เพราะโลกข้างหน้ามันไม่ใช่โลกของ dialogue แล้วมันเป็นมันมันเป็นมันไม่ไม่ใช่โลกของแบบทั่วเรื่องธรรมดามันโลกของที่เราต้องติดตามข่าวสารแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของทักษะใหม่ๆ สุดท้ายนะครับคือเรื่องของการทบ สุขภาพนะอาหารฮาลาล นะการใส่ใจในเรื่องของความสะอาดการพักผ่อนให้เพียงพอ นะและสำคัญมากๆเลยก็คือการทบทวนตัวเองในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ เพิ่มพูนอิหม่านด้านด้านศาสนา เข้าร่วมในมัสยิดอิลมีมัสยิดอิลมูต่างๆที่เขา มีการจัดกันนะครับแบ่งปันความรู้ให้กับผู้อื่นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมรวบรวมมาที่จะบอกกับพวกเราว่าชีวิตเราเนี่ยจะใช้มันแบบ ให้มันผ่านไปตาม ภาษามาลายูเขาเรียกอิโกตะกะเด นะคือผ่านไปตามไปตามตะเรื่องไปเรื่อยๆแบบแล้วแต่ อยู่ไปแบบวันๆไม่ได้แล้วครับมันต้องมีการตื่นตัวมีการทบทวนตัวเองแล้วก็ให้ชีวิตเรานั้นมันยกระดับในการดำเนินชีวิต เพราะสิ่งหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับมนุษย์ก็คือสติปัญญา แล้วสติปัญญาเนี่ยมันคือสิ่งที่ต้องใช้ ถ้าสติปัญญา ไม่เอามาใช้ อัลลอฮฺก็จะปิด นะปิดปิดประตูของการพัฒนาสติปัญญา สติปัญญาคือสิ่งที่ต้องใช้แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาให้เรานั้นนะได้ยกระดับตัวเองนะครับในการเป็นคนที่มีคุณภาพ แล้วก็สร้างความเจริญให้กับตัวเองให้กับครอบครัวให้กับสังคมนั่นหมายถึงสิ่งที่จะเป็นเราจะสะสมไว้ในวันที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้ การใช้ชีวิตของเรานะครับ ในปีที่ผ่านมาเป็นปีที่มีบารักัตและปีหน้าเป็นปีแห่งความจัดการแห่งการจัดการที่จะให้ดีขึ้นกว่าเดิมทบทวนตัวเองทั้งเรื่องศาสนา เรื่องการงานการเงินนะครับเรื่องความสัมพันธ์เรื่องอุปนิสัยใจคอของเราให้มีความเยือกเย็นมีความสุขุมคัมภีรภาพ นะแล้วก็ให้เรานั้นนะครับได้ สร้างสายสัมพันธ์นะกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะในโลกข้างหน้านั้นเป็นโลกที่มนุษย์นั้นจะอยู่กับความค่านิยมต่างๆที่ ล้วนแล้วแต่จะยิ่งห่างออกจากสายสัมพันธ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลิกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.